แต่ว่าเนื้อร้ายหายแล้ว ก็คือถือว่า bottom ที่สุดที่ TRITN จะมีได้ อนาคตของเรากับ backlog ของเราที่กำลังขึ้นมาอยู่ รวมทั้งธุรกิจใหม่ๆของเราอะค่ะ ก็เป็น future ที่ดีมากๆสำหรับ TRITN ค่ะ ส่วนใหญ่ TRITN Holding เนี่ยคือ 80% เนี่ยมาจาก Construction ก็คือ TRITN Engineering and Construction ใน TTEC ถือ Trans Thai Railway ที่ทำเรื่องของรถไฟอยู่ 65% ก็คือส่วนใหญ่ของ TRITN เนี่ยเราเป็น Engineering เฉพาะทาง สิ่งที่เราเป็น Market Leader คือท่อน้ำมัน ท่อไฟฟ้า ท่อน้ำ อะไรที่มัน Underground เราจะค่อนข้างเป็น Market Leader ในส่วนตรงนั้น อย่างอื่นเรามีบริษัทอันนึงที่ทำโรงไฟฟ้ามี 8 เมกอยู่นะคะ Biogas แล้วก็อีกอันนึงในด้านของ Investment เราก็ถือหุ้นของ Global Consumer แล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ก็คือธุรกิจ Lifestyle ก็เป็นช่วงเวลาที่แก้ปัญหาตอบตรงๆนะคะ เพราะว่าเราก็มีสะดุดบ้างกับ decision making บางอย่างที่มีพันธมิตรมาและพันธมิตรอาจจะไม่ออกมาอย่างที่เราต้องการ ก็ทำให้เราสะดุดไป 2 ปีเต็มๆ ปีที่ผ่านมาก็คือปีที่แก้ปัญหา แล้วก็ปีที่หางานเข้า เรื่องก่อสร้างเนี่ยเวลาเราเข้างานไม่ได้มันก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเรา ปีที่แล้วก็คือล้างเลยนะคะ ส่วนหนึ่งที่ขาดทุนจาก operations แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะบอกว่าเรา write off เยอะพอสมควร เพื่อที่จะทำให้ปีนี้ของเราเนี่ยเบาตัวเยอะขึ้น ตอนนี้เรามีขาดทุนสะสมอยู่ประมาณ100กว่าล้านในตัว TRITN Holding นะคะ ซึ่งเรามีแผนที่จะล้างขาดทุนสะสมนี้ใน Q2 ปีนี้ คือณวันนี้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ใน 1 ปีที่เราพยายามจะปรับตัว 1 เราได้ backlog เพิ่มขึ้นมา 2 เราได้เข้าไปใน vendor list ของหลาย ๆ เจ้าที่เราไม่เคยได้เข้ามาก่อน อย่างเช่น ตอนนี้ TRITN รับงานตรงได้เลยจากปตท. การที่เรา move ขึ้นไปตรงนี้ได้เนี่ยถือว่าเป็น very very big step สำหรับตัว TRITN เพราะว่าธรรมดาแล้วปตท.เนี่ยเขาก็จะมีเจ้าใหญ่ของเขา และเราต้องไปรับทรัพย์จากเขานะคะ อันที่ 2 คือตอนนี้เราก็อยู่ใน vendor list อันใหญ่สุดของการประปานครหลวง สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดผลได้ปีหน้าทำให้ปีหน้าของเราเนี่ย backlog เพิ่มขึ้นได้เยอะพอสมควร สิ้นปีที่แล้วเรามีอยู่ 1,200 ตอนนี้ยังมี 2,700 สิ้นปีนี้กะที่จะได้ 5-6,000 ล้าน 1 เป็นงานในเครือของครอบครัวตัวเอง งานที่เราจะ bid ในการรถไฟเราก็ไม่ได้เข้ามาคำนวณ backlog ที่เราจะไป bid จริงๆเป็นหมื่นๆเลยอะค่ะที่เราสามารถที่จะ bid ได้แล้วรอบนี้นะคะมันเยอะพอสมควรนะคะตรงนี้ไม่ได้มานับ คือตอนนี้ที่อาจจะพอรู้แล้วบ้างก็คือเราลงทุนเรื่องของไลฟ์สไตล์มากขึ้นนะคะทำไมเรามาทำสบู่ตลาดสบู่เนี่ย 16,000 ล้านนะคะต่อปี 8,000 ล้านคือสบู่ก้อนและอีก 8,000 ล้านคือสบู่เหลวใน 8,000 เนี่ย majority ก็คืออยู่ในสบู่ของสมุนไพรเราพยายามและกะที่ว่าจะเป็น market leader ในเรื่องสบู่นะภายใน 3 ปีให้ได้เราก็คือ launch สบู่มาดามหลุยขึ้นมาความแตกต่างของสบู่เนี่ยของเรากับอันที่อยู่ในท้องตลาดสบู่เรา 100% กลีเซอรีนมันดีกว่าสำหรับผิวหนังของคนทั่วไปทั้งหมดเลยความชุ่มชื้นความไม่มีเคมีเลยเราใช้ได้ทั้งเด็กจนถึงผู้ใหญ่ทั้งหน้าทั้งตัวเราอยากจะให้ประชาชนทุกคนใช้สบู่ก้อนนี้ซึ่ง 100% กลีเซอรีนเนี่ยเขาขายกันเกิน100 บาทเราให้ 48 บาทเราขาย mass เลยวันที่ 16 นี้เราจะอยู่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศไทยเราจะลง Makro Lotus Big C เป้าหมายเราคือยอดขายตรงนี้อยากจะขึ้นไปถึง 1,000 ล้านภายใน 2 ปีแรกเราทำมาแค่ 1 เดือนแต่ว่ายอดขายเราทะลักออกมาเยอะพอสมควรเลยค่ะสิ้นปีนี้เรามองไปที่ 100-200 ล้านแล้วค่ะเรามี plan ที่จะ spin off ด้วย นักลงทุนน่าจะบาดเจ็บมากันเยอะมากนะคะแต่ว่าเนื้อร้ายหายแล้วแล้วก็ผู้ถือหุ้นที่เข้ามาโดยฉับฉวยขายทิ้งหมดแล้วก็คือถือว่า bottom ที่สุดที่ TRITN จะมีได้อนาคตของเรากับ backlog ของเราที่กำลังขึ้นมาอยู่รวมทั้งธุรกิจใหม่ๆของเราอะค่ะก็เป็น future ที่ดีมากๆสำหรับ TRITN ค่ะโดยเชื่อมั่น